พี่ซื้ออันนี้มาลองที่ดักยุง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท เขาจะมาแค่นี้นะ เราต้องไปหาหัวเสียบเอาเอง วิธีการใช้ของเขาก็คือเพียงแค่คุณเสียบปลั๊กจึงตัวเครื่องดักยุงอันเนี้ยเขาก็จะปล่อยแสงสีม่วงออกมา แล้วก็ทำการดูดยุงเข้าไป เราควรที่จะเปิดที่ดักยุงก่อนที่เราจะเข้ามา เพราะไม่งั้นยุงจะกัดเราแทนที่จะเข้าไปอยู่ในเครื่อง อันนี้คือที่เขาบอกมานะ พี่อ่ะก็คือจะทดลองใช้ อย่าแปลกใจถ้าเสื้อพี่จะงงๆ เพราะว่าไม่รู้ไฟหายไปไหน เสียบปุ๊บ เปิดปั๊บ ตัวนี้จะทำงานเบา เสียงเขาก็จะประมาณนี้ ดูด สามร้อยหกสิบ องศา อย่างนี้เลย ปิดไฟก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ปุ๊บ เนี่ยคืนนี้พี่จะเปิดทิ้งไว้ พี่จะต้องข้ามไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยมาเปิดดู เหมือนเครื่องทำการแบบดูดเข้าไปแล้วก็อมไว้ แล้วให้มันแบบอดข้าวอดน้ำตายในที่สุด น่าสงสารเขานะเนี่ย ผ่านไปหลายวันแล้วจะมาเปิดดูกัน ไม่มียุงเลยอ่ะ หรือบ้านเราไม่มียุง เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพี่จับยุงใหม่ พี่จะเอาไปจับยุงข้างนอก ว่าข้างนอกเนี่ยมีสถิติที่จะโดนยุงกัดเยอะ เราจะมาแกะกันดู ทำไมอ่ะ บ้านเราสงบสุขขนาดไม่มียุงเลยเหรอ สี่ชั่วโมงเลยนะ นายดูดยุงไม่ได้สักตัวเลยเหรอ ไหวปะเนี่ยนาย ทำทั้งข้างในบ้านแล้วก็ข้างนอกบ้านสำหรับพี่นะ ยังไม่สามารถที่จะให้ยุงเขามาอดตายอย่างนี้ได้นะ ก็ถือว่าโชคดีแล้วกัน เราไม่ทรมานสัตว์ ได้บุญ